นี้เราจะมา ทาไขล่อผึ้งแล้วก็วางกล่องล่อผึ้งนะครับ อันนี้เป็นฝาที่เราจะมี อุปกรณ์แล้วก็จะมีตอนนี้เราเตรียมไว้ ก็จะมี กล่องล่อนะครับ กล่องล่อผึ้งก็ขนาด ขนาดอ่าก็ไม่กว้างไม่ลึกมากนะครับ ก็ ยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนนะครับ จากนี้ไป กว้างก็อยู่ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ สามสิบ เซน ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ก็ข้างในนี้ผมทาไขล่อผึ้งไว้ โดยรอบแล้วนะครับ ทั้งด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหน้า แล้วก็รู รูเข้าของผึ้งเขานะครับก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนฝา ฝาแล้วก็ทาไว้บน บน บนฝานี่ก็บนบนหลังหลังนะครับหลังคาฝานะครับข้างในด้านในนะครับ อันนี้ก็จะใช้มีฟีโรโมนแล้วก็มีไข่ล่อผึ้งนะครับ ไข่ล่อผึ้ง แล้วก็จะทาทาให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ผมทาไว้แล้วนะครับทาไว้ ก็จะทาประมาณนี้นะครับ พอเขาได้กลิ่นนะครับกลิ่นก็จะเข้ามา ซึ่งในสวน สวนทุเรียนเนี้ยก็ ดอกบานใกล้หมดแล้วนะครับ ดอกบานหมดแล้ว ก็จะติดลูก ติดลูกอ่าเท่าเกือบเกือบเท่าไข่ไก่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเราก็จะมาแยกรัง ซึ่งในสวนนี้ก็จะมีอยู่ หลายรังเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแยก แต่ว่าวันนี้เรามามาล่อผึ้งอีกรังหนึ่งเผื่อเขาจะเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าในสวนแปลงนี้ ทุเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ ทุเรียนเยอะแล้วก็ ผึ้งก็เยอะนะครับ วิ่งบินกันทั้งวันนะครับ ผึ้งงานนะครับ ก็เลยลองล่อดูนะครับ เดี๋ยวเรามา วางวาง กล่องดูนะครับ หลังจากเราหาทำเลได้ที่เหมาะๆแล้วนะครับ ก็ เอาไว้ใต้แสงร่มเงาที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ร่มเงาะนะครับ หันหน้าไป ทางทิศตะวัน ออกนะครับ ก็ ขาขาตั้งนะครับก็จะ เอาผ้าชุบน้ำมัน กันพวกแมลงกันมดขึ้นมานะครับ คือ ในรังในกล่องนี้นะครับอย่าให้มีแมลงอื่นเข้ามานะครับ ถ้ามีแมลงอื่นเข้ามาเขาก็จะเข้าไม่เข้ามาทำ ทำรังในนี้นะครับ อันนี้ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับโล่งๆนะครับ แต่ว่าเราทาไข่ผึ้งแล้วก็ฉีด ฟีโรโมนไว้นะครับ เดี๋ยวเขาเพิ่งสำรวจเพิ่งเพิ่งสำรวจ เข้ามาได้กลิ่นเขาก็จะเข้ามาทำรังครับ คือเข้าในรูนี้นะครับ คือเดี๋ยวมีมีอีกหลายกล่องครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ที่เขาเข้าไปแล้วก็มีนะครับวันนี้ก็มาวางวางเพิ่มอีกรังหนึ่ง หลังจากนั้นก็หากระเบื้องมา มาทับ ข้างบนหน่อยนะครับ กันฝนนะครับ นี่นะครับกันฝน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอวันที่เขาจะเข้ามาทำรังนะครับ ปกติแล้วที่ผมวางไว้รังก่อน ก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ประมาณ เจ็ดแปด วันก็ เข้ามาทำรังแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกรังหนึ่งนะครับ ที่เขาเข้ามาแล้วผมเพิ่งวางไปเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วก็เข้ามาอยู่แล้วนะครับ รังนี้นะครับ ตอนนี้เขาเข้ามาทำรังแล้วนะครับ หลังจากที่เราวาง กล่องไปประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็เข้ามาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ช่วงดอกทุเรียนบานนะครับ ตอนนี้ก็ เขาทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ทุเรียนจะเป็นระยะห่างแย้ไปแล้วครับ ดอกบานแล้วก็ โรยไปหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีดอกที่ยังไม่บาน ก็มีนะครับ ที่บานแล้วไม่มีหลายรุ่นครับต้นนี้ทุเรียนต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ติด จากการผสมเกสรของ ผึ้งน้อยๆของเรานะครับ ในสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นหางแย้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนั้นก็จะ เป็นลูกทุเรียน พองออกมานะครับ นี่เข้าเยอะเลยครับ เดี๋ยวให้เขาทำรังไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็เราก็จะมาแยกรังนะครับ แยกรังผึ้ง นะครับ สังเกตว่าเขาจะบินเข้าออกเข้าออกประจำนะครับ